ฝันเห็นทาส เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่ท่านรู้สึกสบายใจนะครับ ค่อนข้างจะพึงพอใจกับชีวิตในระยะนี้นะครับ จะมีความรู้สึกสบายสบายกับทุกเรื่องครับ เป็นเวลาที่ไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรมารบกวนจิตใจ หรือว่าทำให้ท่านเครียดได้มากนักนะครับ แต่หากสถานการณ์ทั่วไปนะครับ หรือเรื่องต่างๆ ยังนิ่งๆอยู่นะครับ ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใด ๆ เกิดขึ้นนะครับ ในช่วงนี้เรื่องความรักนะครับ อาจจะหมายถึงท่านอาจจะไปแอบชอบใครอยู่นะครับ หรือว่าหากช่วงนี้เป็นการเริ่มต้นดูใจนะยังไม่ได้มีการคบหากันชัดเจน หรือว่ามีการคบหากันเปิดเผยเกิดขึ้นนะครับ ในคนโสดนะครับก็อาจจะมีโอกาสที่จะพบใครบางคนเข้ามาในชีวิตนะครับ เป็นลักษณะของคนที่มีอายุมากกว่าท่านนะครับ หรือว่าเป็นพ่อม่ายนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ ผ่านการมีคู่มาก่อนนะครับ ในกรณีหนึ่งก็คือท่านอาจจะเจอกับคนที่ มีคนรักของเขาอยู่แล้วนะครับ หรือว่าอาจจะระวังนะครับในเรื่องของปัญหารักซ้อนเกิดขึ้นได้ ตรงนี้ขอให้ระมัดระวังให้มาก ใบที่2นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้นะครับสิ่งต่างๆ รอบตัวท่านอาจจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักนะครับ อาจจะเจอกับความล่าช้า ความสำเร็จที่ท่านคาดหวังเอาไว้นะครับ อาจจะยังไม่บรรลุผลนะครับ ต้องรอใช้เวลาในการที่จะดูผลลัพธ์ต่างๆครับ มันก็ต้องใช้เวลาในการดำเนินการนะครับ หรือว่า ช่วงนี้นะครับมีแผนงานหรือโครงการอะไรที่จะทำนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะดีเลย์นะครับ แล้วก็ โครงการอาจจะมีปัญหาขลุกขลักบ้างนะครับ มีแนวโน้มที่จะล่าช้ากว่ากำหนดนะครับ หรือว่าไม่ได้เป็นไปตามที่คาดคิดเอาไว้นะครับ สิ่งที่ท่านต้องทำก็คือว่าควรใจเย็นและอดทนให้มากนะครับ ควรทำใจไว้ว่านะครับ ต้องใช้เวลาแล้วก็พยายามอย่างต่อเนื่องนะครับ จึงจะประสบความสำเร็จนะครับ อะไรต่างๆที่ทำในช่วงนี้นะครับ อาจจะไม่สำเร็จโดยง่าย แต่ว่าเมื่อเรามีความพยายามมุ่งมั่นทำไปเรื่อยๆ ก็จะสำเร็จได้ ไพ่ใบที่3นะครับท่านจะมีความคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของความรักและมิตรภาพที่ดีนะครับในคนที่มีคนรักแล้วนะครับท่านก็จะเริ่มคิดที่จะพัฒนาให้ความสัมพันธ์แนบแน่นยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าจะมีโครงการที่อยากจะใช้ชีวิตหรืออนาคตร่วมกันนะครับท่านจะมีความรู้สึกว่าอยากให้เรื่องราวต่างๆไปในทางที่ท่านได้ตั้งความหวังเอาไว้นะครับอยากให้คนอื่น นับหน้าถือตาหรือยอมรับในความสามารถในด้านการงานของท่านนะครับในขณะเดียวกันนะครับก็เป็นช่วงที่ท่านมีความสบายใจนะครับอยากหยิบยื่นมิตรภาพช่วยเหลือแก่คนรอบข้างเช่นเดียวกัน ใบที่4นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้ขอให้ท่านระมัดระวังตัวให้มากนะครับ สิ่งรอบตัวท่านนะครับดูไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่นะครับต้องระวังเรื่องการถูกหลอกถูกโกงจากคนใกล้ชิดนะครับหรือว่ามีใครบางคนนะครับที่ปิดบังบางสิ่งบางอย่างไม่ให้ท่านรับรู้นะครับเรื่องการเงินก็ไม่ค่อยดีนักนะครับอาจทำเงินหรือว่าของมีค่าสูญหายนะครับความรักท่านอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจในตัวคนรักสักเท่าไหร่นะครับอาจจะมีความรู้สึกระแวงนะครับหรือว่าไม่ค่อยไว้ใจนะครับอย่าเพิ่งคิดมากนะครับหรือจับผิดคนรักมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้ทะเลาะกันได้นะครับในคนโสดหากมีใครเข้ามาช่วงนี้ดูให้ดีๆนะครับว่าเขาปิดบังอะไรบางอย่างเราหรือเปล่านะครับเพราะว่าในช่วงนี้ก็มีโอกาสนะครับที่จะเจอคนมีเจ้าของแล้วเข้ามาจีบนะครับเมื่อเราได้ตกลงปลงใจหรือว่าตัดสินใจไปแล้วตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะครับอาจจะต้องมานั่งปวดหัวได้ในอนาคต หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลข9หมายเลข6หมายเลข10และหมายเลข7ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลข6หมายเลข7หมายเลข9และหมายเลข10